บิวตี้ เวลธ์ เวิลด์ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ SPlus Probiotics ภายใต้แบรนด์ Oops ตั้งเป้ายอดขายกว่า 1,000 ล้านบาท ธิดารัตน์ แผลงฤทธิ์ คุณนายตี้ CEO บริษัทบิวตี้ เวลธ์ เวิลด์ จำกัด และพิมพ์ภัทรา พิมพ์รัตนากุล ครูรุ้ง Co-Founder บริษัทบิวตี้ เวลธ์ เวิลด์ จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ Oops เปิดตัวผลิตภัณฑ์น้องใหม่ SPlus Probiotics วิตามินที่จะมาช่วยดูแลรูปร่างแบบเฉพาะเจาะจง ซึ่งช่วยตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ และกินอาหารเกินความจำเป็นแบบไม่ถูกต้องของคนยุคปัจจุบัน ที่ผ่านมา “คุณนายตี้” และครูรุ้ง ประสบความสำเร็จจาก Oops Fiber Detox ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยดูแลรูปร่างและสุขภาพ ทำมามากกว่า 3 ปี สร้างยอดขาย 400 ล้านบาท ตั้งเป้า SPlus Probiotics สร้างยอดขาย 1,000 ล้านบาท
สำหรับงานวันนี้นะคะก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะที่จะได้เขย่าวงการลดน้ำหนักค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะแต่เราเป็นตัววิตามินหุ่นสวยค่ะก็วันนี้นะคะเป็นวันแรกค่ะที่เราเปิดตัวนะคะที่จะวางจำหน่ายนะคะในวันนี้เลยทั่วโลกเลยค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะก่อนที่จะวางจำหน่ายอะค่ะเราสร้างยอดขายกว่า50ล้านตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ออกมาขายเลยค่ะ เนื่องจากตัวไนตี้เองค่ะเจ้าของแบรนด์เป็นคนที่รักความสวยความงามค่ะแล้วก็เราเชื่อแล้วก็ชีวิตเราเป็นแบบนั้นมาตลอดเลยว่าเวลาที่เราสวยอะค่ะตัวเราเองก่อนเลยที่มั่นใจแล้วมีความสุขแล้วเวลาที่เรามั่นใจเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จง่ายๆแล้วก็ใครที่เจอเราเขาก็ตกหลุมรัก เราก็ทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะอย่างที่บอกคือเรานะคะเน้นความปลอดภัยแล้วก็ตัวนี้พิเศษมากๆค่ะเราใช้จุลินทรีย์แห่งความผอมนะคะ เป็นตัวแก๊สซิลี่ค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเรานำสารสกัดนวัตกรรมค่ะมาใช้มาลงอยู่ในตัวนี้เลยแล้วก็ภูมิใจมากๆเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ
แผนการตลาดของเรานะคะคือเราจะออกสื่อลุกไปที่สื่อทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์จากเดิมเนี่ยเราเป็นเจ้าตลาดในออนไลน์อยู่แล้วปีนี้เราก็จะเป็นทางสื่อออฟไลน์เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ train ตัวแทนซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นสำหรับทริปต่างประเทศเพราะเนื่องจากตอนนี้เปิดประเทศได้แล้วอย่างในเดือน กุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยเราก็จะเดินทางไป มูนะคะไปไหว้พระกันที่ฮ่องกงค่ะแล้วก็ตลอดปีหน้าเนี่ยเราวางทริปไว้ทั้งหมดประมาณ4ทริปด้วยกันซึ่งทุกๆครั้งที่มีการจัดทริปท่องเที่ยวเนี่ยค่ะตัวแทนของเราก็จะตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่การตลาดนี่คือเราอัดสำหรับผู้บริโภคเมื่อตัวแทนเราเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวยจากการขายแล้วเนี่ยโปรโมชั่นอีกอย่างนึงคือคืนกำไรให้กับผู้บริโภคด้วยของเรามีระบบการ train นะคะไม่ว่าจะเป็น train ในเรื่องของการสร้างตัวตนการไลฟ์สดหน้ากล้องเพราะว่าตอนนี้การไลฟ์สดเป็นเทรนด์ในการขายสินค้าในยุคนี้เลยเราจะ train เรื่องการสร้างตัวตนกับการไลฟ์สดเนี่ยเป็นพิเศษเลยแล้วก็เจาะตลาดเรื่องการสร้างตัวตนให้แต่ละคนเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็นดาราของช่องตัวเองเพราะว่าการตลาดหลักๆของแบรนด์เราเราไม่ได้ใช้ดาราเป็นพรีเซนเตอร์แต่เรา ทุกๆคนที่กินใช้สินค้าแล้วมาเป็นคนขายวันนี้ทุกๆคนเป็นดาราของช่องตัวเองแล้วก็เอาตัวเองพิสูจน์ผลลัพธ์ของสินค้าค่ะ ปีที่แล้วนะคะเราทำแคมเปญประกวดลดน้ำหนักกัน 3 ซีซั่นนะคะ ลดใครลดได้มากที่สุดเนี่ยจะได้รับรางวัลกิโลละ 1,000 บาท ซึ่งในทุกๆซีซั่นเนี่ยรับเงินรางวัลกันไปเป็นหมื่นแล้วมีรางวัลที่ 1 2 3 ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความคึกคักแล้วอยากจะแบบเปลี่ยนแปลงซึ่งในการโปรแกรมที่เราทำเป็นลดน้ำหนักคืนสู่ผู้บริโภคเนี่ยเรามีการ
ลดน้ำหนัก
train เรื่องอาหารนะคะ train เรื่องการออกกำลังกายบ้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ train เรื่องการกินใช้สินค้ายังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ให้
ซึ่งตรงนี้ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขาสนุกมากๆเลยเหมือนที่เมื่อกี้พี่บอกว่าน่าสนใจมากเลยมีเงินรางวัลในการลดน้ำหนักด้วย ตรงนี้ค่ะที่ปีนี้เราจะยังทำต่อตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปเราก็จะเปิดซีซั่นที่ 4 สำหรับการแข่งขันลดน้ำหนักของผู้บริโภคค่ะ
มีความสุขมากๆคือเวลาที่เราเห็นผู้หญิงได้สวยได้มีความสุขค่ะเราเป็นคนจำหน่ายเราก็มีความสุขไปกับเขาด้วยแล้วก็สิ่งนี้แหละที่เราต้องการให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคของเราอ่ะได้มาเจอสินค้าดีๆแล้วเขากินแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตจริงๆสวยจริงๆ
แล้วก็ครูรุ้งเนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าทุกไซส์อะสวยหมดเลยนะคะ อย่างไนตี้เนี่ยเป็นผู้หญิงไซส์ S
ค่ะ
ครูรุ้งเป็นผู้หญิงไซส์ M แต่ ความ M ของเราเนี่ยหมายความว่าไขมันส่วนเกินหรือเซลลูไลท์ของเราในร่างกายเนี่ยมันน้อยลง คือยุคนี้ใช่ไหม Real Size Beauty ถูกไหมใช่ คืออยากจะบอกตรงนี้เลยว่ามันคือ Real Size Beauty ไม่ได้บอกว่าทำเนี่ยอย่างเงี้ย ผู้บริหารสองคนหุ่นคนละเรื่องเลยนะคะ คนหนึ่งคือ S XS คนหนึ่งคือไซส์ ML อย่างเงี้ย แต่เรารู้เลยว่ามันเป็น M ที่มีคุณภาพ ที่เราไม่ได้มีไขมันส่วนเกินหรือว่าเซลลูไลท์หรือว่าไขมันในช่องท้องแบบเยอะ สุดท้ายแล้วมันคือกลับไปที่การสุขภาพดี เราไม่อยากให้ทุกคนคิดแต่เรื่องแบบผอมแห้งบางแข่งกันผอมไม่ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ยุคนี้แต่เป็นหุ่นคุณภาพในไซส์คุณนะคะ ต้องบอกเลยว่า ตลาดใหญ่อีกตลาดหนึ่งของแบรนด์เราก็คือตลาดของสปป.ลาว ซึ่งในปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีการเดินทางนะคะไปทำสัมมนาต้องบอกตรงว่าก่อนช่วงโควิดเนี่ยเราเดินทางไปทำสัมมนาที่สปป.ลาวเนี่ย 2-3 ครั้ง ซึ่งทำให้ยอดขายนี่มันกระฉูดมากๆเลย ซึ่งปีนี้พอเริ่มเดินทางได้แล้ว ซึ่งเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดตัวเนี้ยซึ่งเป็นออกใหม่ที่สปป.ลาวด้วยเช่นกันในปีหน้าเลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับนะคะทุกคนที่สนใจที่อยากจะมากินใช้สินค้าอยากจะมาดูแลตัวเองดูแลหุ่นดูแลสุขภาพนะคะหรือสนใจที่อยากจะมาสร้างอาชีพสร้างชีวิตใหม่สร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เพจนะคะชีวิตเสกได้ด้วยออนไลน์ by ครูไนตี้ค่ะ
อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสามารถสวยในแบบของตัวเองได้ และความสวยของคุณสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้ด้วย ให้คุณคิดไว้เลยว่าทุกๆ ครั้งที่คุณสวยขึ้น คุณจะรวยขึ้นจากความสวยของคุณ อย่าสวยทิ้งสวยขว้างสวยเสียเปล่านะคะ เอาความสวยของคุณมาเปลี่ยนเป็นเงินตราบนโลกออนไลน์ด้วยกันนะคะ ถ้าสนใจคุณสามารถเข้าไปที่ Line @oops88 ได้เลย OOPS 88 Line แอดซึ่งคุณสามารถติดต่อไม่ว่าจะต้องการอาหารเสริมลดน้ำหนัก หรือว่าต้องการที่จะเข้าคอร์ส หรือว่าต้องการจะเป็นตัวแทนสามารถติดต่อได้ทางช่องทาง Line @oops88 ได้เลยค่ะ